สวัสดีทุกคนครับ อยู่กับผมมาร์คบิกเกอร์เกมเมอร์กับเกม Ragnarok Origin นะครับ วันนี้ครับผมจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับ Gypsy หรือว่า Dancer นะครับสาย Support กึ่ง damage ที่ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ไหนๆนะครับก็สามารถที่จะเปลี่ยน preset ตามลักษณะการใช้งานได้เลย ซึ่งในส่วนของรายละเอียดต่างๆนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับ เรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ในคลิปนี้เลยครับ
อยากเติมเกม Ragnarok ต้องร้านจูบิโกช็อปไม่ว่าจะเวอร์ชั่นไหนก็เติมได้หมด เติมเร็วบริการดีรีวิวแน่น ไม่โกง ไม่หาย ไม่คามุย เพราะว่าจดทะเบียนเป็นบริษัทไว้ใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ทักเลยดิ Facebook Fanpage จูบิโกช็อปหรือว่า Official Line at แอด จูบิโกนะครับ
เรามาเริ่มต้นกันที่ส่วนแรกนะครับ นั่นก็คือส่วนของการอัพ status ครับ โดยผมเนี่ยจะอัพค่า Dex นำนะครับ ต่อด้วยค่า Vit โดยในส่วนของค่า Dex นี้ก็จะเป็นส่วนที่จะช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค นะครับให้กับสายอาชีพนี้เนี่ยได้เยอะที่สุด และเรานะครับก็จำเป็นที่จะต้องมีค่า พี เอ ที เค ที่สูงๆเอาไว้ เพื่อที่จะได้ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตนั่นเอง ส่วนค่า Vit นะครับก็จะเป็นค่าที่จะทำให้อาชีพนี้เนี่ยสามารถที่จะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าไปเพิ่มในส่วนของพลังชีวิต แล้วก็ในส่วนของพลังป้องกันนั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเราก็อาจจะเกลี่ยแต้มบางส่วนนะครับไปลงในส่วนของค่า Int ด้วยก็ได้ เนื่องจากว่าสายอาชีพนี้นะครับจะใช้ค่า เอส พี หรือว่า mana ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ การอัพค่า Int เนี่ยก็จะมาช่วยทำให้ค่า เอส พี เนี่ยสูงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น อีกทั้งนะครับก็ทำให้เรายืนได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย เพราะว่าเพิ่มในส่วนของ เอ็ม เดฟ ด้วยนั่นเองครับ ต่อกันที่ส่วนของการอัพ skill นะครับ โดยในช่วงของการเป็นคลาสหนึ่งเนี่ยจะมี skill ที่จำเป็นกับ Dancer เนี่ยอยู่เพียงแค่สอง skill เท่านั้นครับ โดยสำหรับ skill แรกนะครับเป็น Passive Skill ที่มีชื่อว่า โอ ไอ ครับ ที่จะช่วยเพิ่มค่า Dex ให้เป็นจำนวน สิบ หน่วย ซึ่งหากเอาไปใช้งานร่วมกันกับเฟืองของ โอ ไอ นะครับ ก็จะได้รับค่า พี เอ ที เค เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ส่วนอีกหนึ่ง skill นะครับนั่นก็คือ Attention Concentrate โดยสำหรับความสามารถของ skill นี้นะครับเป็น skill buff ที่จะช่วยเพิ่มค่า เอ จี แล้วก็ค่า Dex นะครับให้กับตัวละครของเราเป็นจำนวนอย่างละ สิบ หน่วย ซึ่งก็เหมือนกันครับ ถ้าเอาไปใช้งานร่วมกันกับเฟืองเนี่ยเราก็จะได้รับค่า Dex เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้ค่า พี เอ ที เค ของเราเนี่ยสูงมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ skill หลังจากที่ทำการเปลี่ยนเป็น Dancer กันบ้างครับ เริ่มต้นกันที่ skill แรกครับเป็น Passive Skill ที่มีชื่อภาษาไทยว่าพลิกแพลงตามสถานการณ์ เป็น Passive Skill ที่จะช่วยอัปเกรด สี่ skill ของ Dancer นะครับให้มีความสามารถที่น่าสนใจมากยิ่งขึ้น โดยสำหรับ Gypsy Gift เนี่ยก็จะช่วยทำให้การฟื้นฟูพลังชีวิตนั้นดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น Lady Luck นะครับจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้ Slow Grace นะครับก็จะมีโอกาสที่จะทำการแช่แข็งศัตรูในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ส่วน Hip Shaker นะครับก็จะช่วยสร้างความเสียหายเนี่ยให้ดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยนั่นเอง ส่วนอีกหนึ่ง Passive Skill นะครับที่เราจะอัพตามกันมาเลยนั่นก็คือ Encore หรือว่าชื่อใหม่นะครับนั่นก็คือ Enka นะฮะโดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือเมื่อเราใช้ Solo Skill จบลงแล้วนะครับก็จะทำการปล่อยสกิล Solo นั้นอีกครั้งนะครับที่เลเวลห้าซึ่งสกิลที่ถูกปล่อยตามหลังออกมานี้นะครับจะมีระยะเวลาคงอยู่อยู่ที่ สิบ วินาทีด้วยกันครับ แล้วก็มาถึงสกิลไฮไลท์ของสาย Full Sup นะครับนั่นก็คือ Gypsy Kiss ครับโดยสำหรับความสามารถเนี่ยก็คือหลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้วก็จะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยค่า พี เอ ที เค นะครับแล้วก็บวกเข้าไปอีก ห้าร้อย ให้กับเพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับในทุกๆวินาทีแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับความรุนแรงในการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามจำนวนผู้เล่นที่ยืนอยู่ในระยะของสกิลโดยหากมีผู้เล่นเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นยืนอยู่ในระยะสกิลนะครับการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น สองร้อยเปอร์เซ็นต์ หากมีผู้เล่นนะครับเป็นจำนวน สองถึงสาม คนยืนอยู่ในระยะสกิลการฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากมีผู้เล่นเป็นจำนวน สี่ คนขึ้นไปนะครับยืนอยู่ในระยะของสกิลเนี่ยการฟื้นฟูพลังชีวิตก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเท่ากับว่าสกิลนี้นะครับยิ่งมีผู้เล่นเนี่ยยืนอยู่ในระยะสกิลน้อยมากเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้นซึ่งเอฟเฟกต์นี้นะครับจะคงอยู่ในช่วงระยะเวลา หกสิบ วินาทีหรือจนกว่า mana ของ dancer เนี่ยจะหมดลงครับ สกิลต่อมาครับเป็นอีกหนึ่ง Passive Skill นะครับที่มีชื่อว่า Dance Lesson โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือเมื่อ Dancer เนี่ยใช้อาวุธประเภทแส้นะครับก็จะช่วยเพิ่ม พี เอ ที เค ให้เป็นจำนวน สามสิบ หน่วย และสำหรับสกิลต่อมานะครับเป็นสกิล buff ที่มีชื่อว่า Singing Voice โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือหลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้วก็จะช่วยเพิ่ม พี เดฟ นะครับหรือว่าพลังป้องกันกายภาพให้สูงสุดเนี่ยที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับด้วยความที่ buff นี้เนี่ยมันไปทับซ้อนกับ Angelus ของ High Priest นะครับหรือว่า Bow Pistol ของ Bard แล้วก็ Dance ด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นสกิลนี้ส่วนใหญ่ก็จะถูกอัพเป็นทางผ่าน แต่ว่าจะไม่ค่อยนิยมหยิบมาใช้งานจริงกันสักเท่าไหร่ครับ ส่วน buff สุดท้ายที่เราจะอัพในช่วงของการเป็น dancer นะครับนั่นก็คือ Lady Lux ครับ โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือหลังจากกดใช้งานแล้วก็จะช่วยเพิ่มค่า Critical Rate นะครับเป็นจำนวน สิบ หน่วย แล้วก็ Critical Damage อีก สิบสอง หน่วยนะครับให้กับเพื่อนๆที่อยู่บริเวณโดยรอบ และด้วยความที่สกิลนี้นะครับเป็นสกิลโซโล่เพราะฉะนั้นก็จะมีระยะเวลาในการคงอยู่เนี่ยอยู่ที่ หกสิบ วินาที หรือจนกว่า mana ของ dancer เนี่ยจะหมดลงครับ ส่วน Passive Skill สุดท้ายนะครับที่เราจะอัพกันในช่วงของการเป็น Dancer นั่นก็คือ Wonderland Music ครับ โดยสำหรับความสามารถของ Passive Skill นี้เนี่ยก็คือในทุกครั้งนะครับที่เราใช้ Skill Solo Dance เนี่ยก็จะได้ Fantasy Chord มาเป็นจำนวน หนึ่ง stack ซึ่งในแต่ละ stack นั้นนะครับก็จะช่วยเพิ่ม P Damage เป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Healing Bonus นะครับเป็นจำนวน ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน สามารถทับซ้อนที่สูงสุดเป็นจำนวน ห้า stack นะครับทำให้โดยรวมเนี่ยก็จะมี P Damage เพิ่มขึ้นมาเป็นจำนวน ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Healing Bonus อีกเป็นจำนวน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา สิบ วินาทีครับ แล้วก็มาถึงช่วงของการเปลี่ยน High Class เป็น Gypsy นะครับ ก็จะมีสกิลที่น่าสนใจเนี่ยเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว เริ่มต้นกันที่สกิลแรกครับ นั่นก็คือ Dead Worry โดยความสามารถของสกิลนี้นะครับ ก็คือสามารถที่จะช่วยชุบชีวิตเพื่อนที่อยู่ในปาร์ตี้เนี่ยให้ฟื้นกลับขึ้นมาได้เป็นจำนวนหนึ่งคนด้วยกัน โดยหลังจากที่ฟื้นขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะมีพลังชีวิตอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า Max เอช พี ครับ สกิลต่อมาครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง Passive Skill ที่สำคัญสำหรับ Dancer เป็นอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือ Gorgeous Posture โดยสำหรับความสามารถนะครับ ก็จะช่วยเพิ่ม P Damage เป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งก็ยังจะช่วยลดสกิล cooldown ให้อีกด้วยเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อีกหนึ่ง Passive Skill ที่ดีไม่แพ้กันนะครับ เป็น Passive ที่มีชื่อว่าอย่าขัดจังหวะข้านะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ เวลาที่เรากดใช้ Solo Skill เนี่ย เราจะเคลื่อนที่ได้ช้าลง แต่ถ้าเราอัพ Passive Skill นี้มานะครับ ก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ แล้วก็มาถึงสกิล buff ที่ดีที่สุดของ Bard แล้วก็ Dance นะครับ นั่นก็คือ Battle Theme ครับ โดยสำหรับความสามารถเนี่ยก็คือหลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้วก็จะช่วยเพิ่ม พี เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค อย่างละ หนึ่งร้อย หน่วย พี เดฟ แล้วก็ เอ็ม เดฟ นะครับของอุปกรณ์ขึ้นเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา หนึ่งร้อย วินาทีให้กับเพื่อนๆทั้งหมดที่อยู่ในปาร์ตี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสกิลนี้เนี่ยจะไปทับซ้อนกับ Assam แล้วก็ Kyrie ของ High Priest ดังนั้นนะครับหากมี High Priest อยู่ในปาร์ตี้นะครับก็ต้องตกลงกันให้ดีครับว่าจะใช้สกิล buff อันไหนเป็นสกิลหลักครับ เอาละครับทีนี้เราจะเห็นได้ว่าจะมีแต้มสกิลเหลืออยู่นะครับหากใครไม่อยากสลับ preset ไปมานะครับจะอัพ เอ่อ Final Rhapsody นะครับมาใช้ในการโจมตีใน preset เดียวเลยก็ได้ แต่ว่าความเห็นส่วนตัวผมเนี่ยจะแนะนำให้อัพเป็น เอ่อ Puppet Master Trick นะครับที่จะทำการลด all attribute ของเราลง สิบ หน่วย แล้วก็ไปเพิ่มให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับเป็นจำนวน สิบ หน่วย สกิลนี้เนี่ยจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ว่ายังไงก็ต้องอัพเพื่อมาเป็นทางผ่านในการที่จะทำให้เราเนี่ยอัพสกิล Puppet Dance ครับ โดยสำหรับความสามารถของสกิลนี้นะครับ จะทำการหักพลังชีวิตของเราไปเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออัญเชิญมาริโอเนตหรือว่าหุ่นเชิดออกมานะครับ โดยหุ่นเชิดตัวนี้เนี่ยก็จะมีระยะเวลาในการคงอยู่อยู่ที่ สิบห้า วินาที แต่ความสามารถหลักๆเลยเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะใช้สกิลเต้นคู่นะครับกับมาริโอเนตตัวนี้ได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่ง Bard ที่เป็นผู้เล่นอีกคนหนึ่งครับ ส่วนสกิลที่เป็นไฮไลท์สำคัญอีกหนึ่งสกิลเลยนะครับ นั่นก็คือ Loki Lament นั่นเองครับ โดยสำหรับสกิลนี้นะครับเป็นสกิลที่เราต้องเต้นควบคู่กับ Bard หรือว่ามาริโอเนตที่เราทำการอัญเชิญออกมา โดยหลังจากที่เอฟเฟกต์ของสกิลนี้ทำงานแล้วนะครับ ก็จะทำให้ผู้เล่นทั้งหมดที่อยู่ในระยะของสกิลเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้สกิลหรือว่าไอเทมต่างๆได้ในช่วงระยะเวลาที่กำหนด แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็จะยังคงสามารถใช้การโจมตีปกติได้อยู่ และด้วยความที่สกิลนี้นะครับส่งผลทั้งกับผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ผู้เล่นที่เป็นฝ่ายเรานะครับ ดังนั้นนะครับจังหวะในการที่จะกดใช้งานสกิลนี้เนี่ยก็จะต้องดูให้ดีด้วย ไม่ฉะนั้นนะครับจากเดิมที่เราอาจจะมีจุดประสงค์ในการที่จะปั่นป่วนศัตรูเนี่ยก็จะกลายเป็นปั่นป่วนพวกเดียวกันด้วยนั่นเองครับ ทีนี้นะครับมาดูอีกหนึ่ง preset ครับในตอนที่เราจะไปไหนมาไหนคนเดียว หรือว่าในตอนที่เราเนี่ยอยากจะเป็นตัวที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ก็จะมีลักษณะการอัพสกิลเนี่ยที่คล้ายๆกัน ก็จะมีแตกต่างหรือว่าอัพเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ อย่างสกิล Hip Shaker เนี่ยก็จะเป็นอีกหนึ่งสกิลที่อัพเพิ่มขึ้นมาครับ ด้วยความที่สกิลนี้เนี่ยจะเป็นสกิลที่ทำให้เราเนี่ยสามารถ Auto Cast Flame Rhapsody ออกมาได้นะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องอัพสกิลนี้มากดใช้งานในตอนที่ทำการต่อสู้นั่นเอง ส่วนอีกหนึ่งสกิลนะครับที่จะอัพเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ Dazzler ครับ เป็นสกิลที่จะเข้ามาช่วยในเรื่องของการ Crowd Control หรือว่าปั่นป่วนศัตรูนะครับ โดยหลังจากที่ทำการกดใช้งานแล้วก็จะมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกันครับ ที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะ stun ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ส่วนสกิลโจมตีที่รุนแรงที่สุดนะครับของ Bard แล้วก็ Dancer นั่นก็คือ Final Rhapsody สกิลนี้เนี่ยไม่อัพมาไม่ได้เลยนะครับ โดยความสามารถเนี่ยก็คือเมื่อเราทำการเก็บ Fantasy Chord นะครับจนครบ ห้า stack เนี่ยเราจะสามารถกดใช้งานสกิลนี้ได้นะครับ ซึ่งก็จะทำการสร้างความเสียหายกายภาพนะครับให้กับศัตรูที่อยู่บริเวณโดยรอบเป็นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ด้วยกัน ซึ่งก็ถือเป็นตัวเลข damage ที่ค่อนข้างสูงเป็นอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของ Equipment หรือว่าของสวมใส่กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ส่วนของอาวุธกันก่อนเลยนะครับ ด้วยความที่ในปัจจุบันเนี่ยเราเปลี่ยนมาใส่เป็น Divine Armament แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะสลับสับเปลี่ยนอาวุธเนี่ยได้ตามสถานการณ์ต่างๆเลย หากเราต้องการที่จะ full support เลยนะครับ อาวุธที่เหมาะที่สุดเนี่ยก็คงจะเป็น Legendary ครับ โดยสำหรับความสามารถของอาวุธชิ้นนี้นะครับ ก็คือเมื่อเราทำการใช้สกิลโซโล่หรือว่าสกิลที่เต้นคู่กับ Bard นะครับ ก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทลงนะครับอย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยกัน ช่วยทำให้สกิล Gypsy Kiss นะครับสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเป็นจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ช่วยเพิ่ม damage โจมตีระยะไกลนะครับเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หากบวก สิบ ได้นะครับในขณะที่ใช้ Gypsy Kiss อยู่นั้น ก็จะได้รับความเสียหายจากการถูกโจมตีลดลงนะครับเป็นจำนวน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และสุดท้ายกับการบวก สิบห้า นะครับก็จะทำให้ Gypsy Kiss เนี่ยได้รับ Healing Effect นะครับเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้การฟื้นฟูพลังชีวิตนั้นเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ทีนี้นะครับในตอนที่เราจะไปไหนมาไหนคนเดียว หรือว่าเราอยากจะมี damage เพิ่มเติมเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนไปใช้เป็นอาวุธที่มีชื่อว่า Flame ได้นะครับโดยสำหรับความสามารถของอาวุธชิ้นนี้นะครับก็คือจะช่วยเพิ่มสกิลธาตุไฟนะครับขึ้นมาเป็นจำนวน สิบเจ็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ใช้สกิล Hip Shaker นะครับ ก็จะทำการ Auto Crash Flame Rhapsody นะครับ ออกมาทำการโจมตีศัตรู ซึ่งก็จะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพธาตุไฟนะครับ เป็นจำนวน แปดร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ใน พี วี พี นะครับ เป็นจำนวน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ damage ในช่วงระยะเวลา สิบ วินาที ให้กับเป้าหมายได้สูงสุดเนี่ยไม่เกิน สิบ คนด้วยกันครับ หากทำการบวก หก ได้นะครับ จะช่วยเพิ่ม พี เอ ที เค เป็นจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ บวก สิบ นะครับ จะทำให้ Flame Rhapsody เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้กว้างเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน หนึ่ง ช่องด้วยกัน และสุดท้ายนะครับกับการบวก สิบห้า ก็คือเมื่อ Flame Rhapsody ออกมาทำการโจมตีศัตรูนะครับ ก็จะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเป็นการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะกายภาพอีกเป็นจำนวน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ซึ่งความสามารถนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะน่าสนใจ เพราะอย่างที่หลายๆคนรู้กันดีนะครับว่า Ragnarok Origin สองจุดศูนย์ เนี่ย Monster แล้วก็บอสรวมไปถึงผู้เล่นเนี่ยก็จะมีพลังป้องกันที่เพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร การสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะเนี่ยจึงกลายเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญครับ ทีนี้นะครับเรามาดูในส่วนของชุดเซตกันบ้างครับ โดยผมเนี่ยก็จะเลือกใส่เป็นเซตแท้งเนี่ยเป็นเซตหลักเลยนะครับ เพราะว่าเซตนี้เนี่ยทำให้ Bard แล้วก็ Dancer เนี่ยยืนรับ damage ได้ดีขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร เพราะอย่าลืมนะครับว่า สอง อาชีพนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะถือโล่ได้ ดังนั้นนะครับในส่วนของชุดเซตเนี่ยจึงกลายเป็นส่วนที่สำคัญมากๆครับที่จะทำให้ Bard แล้วก็ Dancer เนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับในสถานการณ์ที่เราเนี่ยไม่ต้องยืนรับ damage อะไรมากมายนะครับและอยากจะมี damage เพิ่มเติมเพื่อที่จะได้ทำให้การไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยสะดวกสบายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเนี่ยอย่างเช่นการไปฟาร์มเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาใส่เป็นเซต Traversing ได้นะครับซึ่งเซตนี้เนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับ Bard และ Dancer เนี่ยขึ้นมาได้ในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจะไม่ได้สูงเทียบเท่ากับสายโจมตีกายภาพระยะประชิดที่เน้นอัพค่า เอส ที อาร์ เป็นหลักก็ตามทีครับ มาต่อกันที่ส่วนของประดับกันบ้างนะครับ โดยผมเนี่ยเลือกใส่เป็นประดับแท้งทั้งสองข้างเลยครับ เนื่องจากว่าประดับพวกนี้นะครับ นอกจากจะมีความสามารถในการเพิ่มค่า พี เอ ที เค แล้วนะครับ ก็ยังทำให้ Bard แล้วก็ Dancer เนี่ยยืนได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเพิ่มในส่วนของค่า Vit ค่าพลังป้องกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของพลังชีวิตนั่นเอง ทีนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าแล้วไปใส่เนลโรดเหมือนที่ผมเคยแนะนำแต่ก่อนเนี่ยไม่ดีหรอนะครับ คำตอบก็คือมันก็ช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะไม่เยอะเหมือนกันกับพวกสายโจมตีกายภาพระยะประชิดนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยไม่ได้เน้นอัพในส่วนของค่า เอส ที อาร์ ดังนั้นนะครับพอเรามีค่า เอส ที อาร์ ไม่สูงมาก เวลาที่เราใส่เนลโรดเนี่ยก็จะมีค่า พี เอ ที เค ที่เพิ่มขึ้นมาไม่สูงมากสักเท่าไหร่ ดังนั้นนะครับการเลือกใส่เป็นประดับแท้งเนี่ยก็ดูจะเป็นอะไรที่น่าจะตอบโจทย์ แล้วก็สามารถดึงเอาประสิทธิภาพของประดับเหล่านั้นมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดกว่านั่นเองครับ มาดูในส่วนของแฟชั่นกันบ้างนะครับ ก็พยายามเลือกเป็นแฟชั่นที่มีความสามารถในการเพิ่มค่า Max เอช พี เพิ่มค่า Def และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือ Healing Effect นั่นเอง ก็จะทำให้ Bard แล้วก็ Dance นะครับ นอกจากจะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้ว ก็ยังช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตที่ดีได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย นอกจากนี้นะครับ พวกแฟชั่นที่มีความสามารถในการเพิ่มค่า พี เอ ที เค เนี่ยก็สำคัญไม่แพ้กันครับ เพราะนอกจากค่านี้นะครับจะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงขึ้นแล้ว ก็ยังไปช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตอีกด้วย ส่วนค่าสุดท้ายนะครับที่จำเป็นไม่แพ้กันนั่นก็คือ Damage Reduction หรือว่าการได้รับความเสียหายที่ได้รับเนี่ยลดลงครับ ก็จะทำให้ Bard แล้วก็ Dance เนี่ยยืนรับ damage ดีๆเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ ในส่วนของการ์ดครับ ถ้าในตอนที่เราจะเป็น full sup นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีค่า พี เอ ที เค เยอะๆ เพื่อที่จะได้ฟื้นฟูพลังชีวิตได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ผมก็จะเลือกใส่เป็นการ์ดที่ช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค เยอะๆ นะครับ อย่างเช่นการ์ดอังเดรหรือว่าการ์ดมดนะครับ ก็ช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค เนี่ยได้สูงมากๆ อีกใบหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโกเลม แต่ว่าในตอนที่เราจะไปไหนมาไหนคนเดียว หรือว่าในตอนที่เราอยากจะเน้นสร้างความเสียหายนะครับ ก็สามารถที่จะเลือกใส่เป็นการ์ดตีธาตุเผ่าขนาดได้ตามปกติได้เลยต่อมานะครับก็คือในส่วนของเสื้อครับ ก็จะเลือกใส่เป็นการ์ดเปโกเปโกก็ได้นะครับ ที่ช่วยเพิ่มค่าพลังชีวิตเนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ถามว่าเลือกใส่เป็นการ์ดที่ทำการเปลี่ยน attribute ของเกราะเป็นธาตุต่างๆดีไหม จริงๆก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่ด้วยความที่ในหลายๆครั้งนะครับ เราจำเป็นที่จะต้องเข้าไปคุกวงไฟ และเราไม่รู้เลยว่าศัตรูเนี่ยจะทำการเคลือบธาตุอะไรมาบ้างดีนะครับ ถ้าใครที่มองสถานการณ์ไม่ค่อยออก หรือว่าไม่รู้ว่าจะเลือกใส่เป็นการ์ดธาตุอะไรดีนะครับ ก็เลือกใส่เป็นการ์ดกลางๆอย่างเปโกเปโกเนี่ยก็โอเคไม่แพ้กันครับ ต่อกันที่ส่วนของผ้าคลุมกันบ้างนะครับ ผมจะเลือกใส่ Equip Card ครับ เป็นการ์ดที่ช่วยเพิ่มในส่วนของค่า Vit แล้วก็ค่า Max เอช พี นะครับ ก็เป็นการ์ดที่สามารถที่จะไปได้ทุกที่ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นการ์ดที่ดีที่สุดก็ตามที แต่ว่าในอีกหนึ่งสล็อตนะครับ ก็จะเลือกใส่เป็นการ์ดที่ช่วยลด damage ที่ได้รับจากธาตุต่างๆลง อย่างเช่นถ้าช่วงนั้นนะครับ ผู้เล่นเนี่ยใช้ธาตุลมเป็นส่วนใหญ่ เราก็จะเลือกใส่เป็นการ์ดที่ช่วยลด damage ธาตุลมเป็นต้นส่วนรองเท้านะครับผมก็จะเลือกใส่เป็นการ์ดหมาเน่าหรือว่า Verlit Card ทั้งสองใบเลยนะครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยนอกจากจะมีความสามารถในการเพิ่มค่า Max เอช พี แล้วก็ยังเพิ่มในส่วนของ เอส พี หรือว่า mana อีกด้วย ผมบอกไปในช่วงต้นคลิปนะครับว่าอาชีพนี้เนี่ยใช้ mana ค่อนข้างที่จะเยอะ ดังนั้นนะครับมีการ์ดที่ช่วยเพิ่ม mana เข้ามาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์ครับ ต่อมาก็คือการ์ดใส่ประดับครับผมเลือกใส่เป็นมุก้าสองใบนะครับ โดยการมุก้าเนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แล้วก็ Greatest General นะครับอีกสองใบ ซึ่งการ์ดใบนี้นะครับจะช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค เนี่ยขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่งนั่นนะครับก็ส่งผลทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิตได้ดีมากยิ่งขึ้น หรือว่าในตอนที่จะไปทำ damage นะครับก็จะสามารถทำ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่รู้สึกว่าใส่แบบนี้แล้วก็ยังยืนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับก็อาจจะเปลี่ยนไปใส่เป็นมูก้าสี่ใบ ในตอนที่ต้องไปยืนรับ damage เป็นจำนวนมาก อย่างเช่นการลง Guild League Guild War หรือว่า Guild Expedition เป็นต้นครับ และสำหรับส่วนสุดท้ายนะครับนั่นก็คือส่วนหมวกครับผมเลือกใส่เป็นแชมป์หรือว่าหนูท่อนะครับเป็นการ์ดที่ช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค ขึ้นมาได้ค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็การ์ดอีกหนึ่งใบนะครับนั่นก็คือไลเวิร์ดครับการ์ดใบนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่มในส่วนของ Healing Effect นะครับแล้วก็ช่วยเพิ่มค่า Int ขึ้นมา บางคนอาจจะรู้สึกว่าค่า Int ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์พอสมควรเลยเพราะนอกจากจะช่วยเพิ่มในส่วนของค่า Max เอช พี แล้วนะครับก็ยังช่วยเพิ่มในส่วนของ M Def ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยยืนรับ damage เวทได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้นนิดหน่อยครับ ต่อกันที่ส่วนของ Bonus Core หรือว่าระบบเฟืองนะครับ โดยสำหรับเฟืองแรกนะครับที่แนะนำให้ใช้นั่นก็คือ โอ ไอ ครับ เป็นเฟืองที่จะช่วยเพิ่มค่า พี เอ ที เค นะครับ เป็นจำนวน สิบห้า หน่วยต่อการอัพ Passive Skill โอ ไอ หนึ่ง Level หากเราอัพไปที่ Level สิบ นะครับ ก็จะได้ พี เอ ที เค เพิ่มมาเป็นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ หน่วยด้วยกัน เฟืองต่อมานะครับ เป็นเฟืองที่บังคับมีเลยก็ว่าได้นะครับ นั่นก็คือ Eden Gift ครับโดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือเมื่อใช้ Gypsy Kiss หรือว่าสกิลฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ก็จะมีเอฟเฟกต์ที่ช่วยเพิ่มการฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับ ตาม เอช พี ปัจจุบันของผู้เล่นที่เราทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้นะครับ โดยหากผู้เล่นคนนั้นเนี่ยมี เอช พี มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเพิ่ม Healing Effect ขึ้นมาเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หากเรานะครับไปทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับผู้เล่นที่มีพลังชีวิตต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเพิ่ม Healing Effect ขึ้นมาให้สูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ อีกหนึ่งเฟืองที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ เพราะจะเป็นเฟืองที่ทำให้บาทแล้วก็แดนเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Sonic Protection ครับ โดยสำหรับความสามารถเนี่ยก็คือเมื่อบาทหรือว่าแดนนะครับใช้สกิลโซโล่หรือว่าสกิลที่เต้นคู่กันนะครับ ในช่วงเวลานั้นนะครับก็จะลดความเสียหายที่ได้รับลงเนี่ยสูงถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ต่อมาครับเรามาดูในส่วนของเฟืองที่จะทำการเปลี่ยนไปใช้ในตอนที่จะทำ damage กันบ้างนะครับ เริ่มต้นกันที่เฟืองแรกนั่นก็คือ Rhapsody Final โดยสำหรับความสามารถนะครับก็คือจะทำการลด cooldown ของสกิล Final Rhapsody ลงนะครับสูงสุดเป็นจำนวน สาม วินาที อีกทั้งนะครับ Final Rhapsody เนี่ยก็ยังจะสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ส่วนในหนึ่งเฟืองอย่าง Fantasy Concerto เองก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ โดยความสามารถของเฟืองนี้เนี่ยนั่นก็คือในทุกครั้งที่เรากดใช้งานสกิลโซโล่นะครับ ก็จะได้รับ Fantasy Chord เพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวน หนึ่ง stack ด้วยกัน ซึ่งในแต่ละ stack นั้นก็จะช่วยเพิ่ม P damage อีกเป็นจำนวน สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Healing Effect อีกเป็นจำนวน สี่เปอร์เซ็นต์ ให้กับตัว Bard แล้วก็ Dance ที่ใส่เฟืองนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าทั้ง Rhapsody Final แล้วก็ Fantasia Concerto นี้นะครับเป็นเอฟเฟกต์ที่จะมีแต่เฉพาะในเฟืองแดงเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะครับโอกาสในการที่จะครอบครองเนี่ยก็จะค่อนข้างยากพอสมควรเลยทีเดียวแล้วครับ ทีนี้เรามาดูเฟืองอื่นๆที่น่าสนใจเพิ่มเติมกันบ้างนะครับ โดยสำหรับเฟืองแรกเนี่ยนั่นก็คือ Healing Effect ครับที่จะช่วยเพิ่ม Healing Effect ให้กับตัวละครของเรานะครับเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันหากเป็นเฟืองแดงนะครับ ส่วนอีกหนึ่งเฟืองนะครับนั่นก็คือ Holy Light Shield ครับเป็นเฟืองที่มีความสามารถนะครับในการที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้กับเราเนี่ยเป็นจำนวน สิบเปอร์เซ็นต์ หากยังมี Light Shield อยู่กับตัวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นหากเราได้รับความเสียหายนะครับต่อครั้งเนี่ยมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ตัว Light Shield เนี่ยก็จะหายไป แต่การถูกโจมตีครั้งนั้นนะครับก็จะลด damage ลงให้สูงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเฟืองที่เอาไว้ใช้กันตายนะครับเวลาที่โดน Assassin สาย Soul Breaker หรือว่าแชมเปี้ยนที่ต่อย Ashura Flash เข้ามาเป็นต้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหาก Light Shield หายไปแล้วเนี่ยก็จะต้องรอ สิบห้า วินาทีครับ Light Shield เนี่ยถึงจะกลับมาอีกครั้ง แล้วก็สองเฟืองสุดท้ายนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือ Muscle Block แล้วก็ Crisis Resistance นะครับโดยสำหรับ Muscle Block เนี่ยหากเรามีพลังชีวิตมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะลดความเสียหายที่ได้รับลงนะครับเป็นจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ส่วน Crisis Resistance นะครับก็จะตรงกันข้ามกันครับ นั่นก็คือเมื่อเรามีพลังชีวิตเหลือน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะลดความเสียหายที่ได้รับลงสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ต่อกันที่ส่วนของรูปปั้นนะครับ จริงๆเนี่ย Bard Dance มีหลายค่ามากๆนะครับที่ต้องการจากรูปปั้นนะครับ ซึ่งบาง option เนี่ยก็จะไม่ได้รวมอยู่ในชิ้นส่วนเดียวกัน แต่ว่าก็จะแยกออกไปตามแต่ละชิ้นส่วนนะครับ หลักๆเนี่ยก็พยายามหาเป็นค่า พี เอ ที เค นะครับ P Def M Def Max เอช พี ส่วนใครที่อยากได้ในเรื่องของการสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเนี่ยก็หาในส่วนของ Ignore P Def เพิ่มก็ได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็อยากจะให้โฟกัสในส่วนของ สี่ option แรกก่อนนะครับ นั่นก็คือ พี เอ ที เค P Def M Def แล้วก็ค่า Max เอช พี ครับ เพราะด้วยความที่ Bard Dance เนี่ยไม่สามารถใส่โล่ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการยืนรับ damage ก็อาจจะสู้สายอื่นๆที่เขาถือโล่ไม่ได้ การที่เราจะมาหาค่า P Def M Def แล้วก็ Max เอช พี จากรูปปั้นเนี่ยจึงเป็นอะไรที่ค่อนข้างสำคัญครับ แล้วก็มาถึงส่วนสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือส่วนของ Valkyrie Feather หรือว่าในส่วนของขนนกนั่นเองครับ เราจะเน้นทำแต่ในส่วนของถาด damage เพียงอย่างเดียวไม่ได้นะครับ เพราะถึงแม้ว่าในถาดนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิต แต่หากเรายืนรับ damage ได้ไม่ดีพอนะครับ เวลาที่จะต้องไปสู้ในโหมดที่ต้องเจอผู้เล่นด้วยกัน อย่างเช่น Guild War Guild League หรือว่า Guild Expedition เนี่ยก็อาจจะยืนได้ค่อนข้างลำบาก เพราะฉะนั้นนะครับในส่วนของถาดป้องกันเนี่ยก็จะต้องเน้นไม่แพ้กันนะครับ โดยในส่วนของขนนกทองเนี่ยใส่สี่ชิ้นได้เลยครับ เป็น Earth Tear Holy Tear Natural Tear แล้วก็ Eternal Night แต่ว่าในส่วนของขนนกม่วงเนี่ยจะเลือกใส่เป็นขนนกขาวที่ช่วยเพิ่มในส่วนของค่า พี เอ ที เค แล้วก็ Max เอช พี หรือว่าใครที่จะเน้นถึกหน่อยนะครับ ก็อาจจะเลือกเป็นขนนกที่บวกในส่วนของค่าวิทแล้วก็ Max เอช พี ก็ได้ครับ โดยภาพรวมแล้วนะครับ Gypsy หรือว่า Dancer เนี่ยก็มีความสามารถในการ support ทีมที่ค่อนข้างน่าสนใจครับ นอกเหนือจากเรื่องของการฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นวงกว้างนะครับ ที่จะสามารถฟื้นฟูได้มากหรือน้อยเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณของผู้เล่นที่ยืนอยู่บริเวณโดยรอบในระยะ skill แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ยังมีความสามารถที่น่าสนใจอื่นๆอีกหลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นการ boost damage ให้กับเพื่อนๆที่อยู่ในปาร์ตี้นะครับ รวมไปถึง boost พลังป้องกันของอุปกรณ์ ซึ่งโดยปกติแล้วนะครับ การ boost พลังป้องกันของอุปกรณ์เนี่ยก็มักจะได้ในส่วนของพลังป้องกันมากกว่าการ boost พลังป้องกันของตัวละครซะอีกนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเวลาที่มี High Priest แล้วก็ Dancer อยู่ในปาร์ตี้เดียวกัน ถ้า buff ทับกันนะครับ ส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะให้ Gypsy หรือว่า Dancer เนี่ยเป็นคนใช้ buff แทน แต่นอกเหนือจากเรื่องของการ support ทีมแล้วนะครับ ก็ต้องยอมรับเลยครับว่า Gypsy หรือว่า Dancer เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพครับ ที่สามารถไปไหนมาไหนคนเดียวได้ค่อนข้างที่จะสะดวกสบาย เพราะนอกจากจะสามารถ support ตัวเองด้วยการฟื้นฟูพลังชีวิตอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ก็ยังมี damage เพียงพอต่อการใช้ในการฟาร์ม หรือว่าลงดันต่างๆ โดยเฉพาะกับการฟาร์มนะครับ ก็จะมี skill Final Rhapsody นะครับที่สามารถสร้างความเสียหายกายภาพเป็นวงกว้างได้สูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งนะครับก็ยังมีอาวุธที่สามารถที่จะ Auto Catch สกิล Flame Rhapsody นะครับที่เป็น skill สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วย damage กายภาพธาตุไฟ แล้วก็ยังสามารถสร้างความเสียหายแบบไม่สวมเกราะให้กับศัตรูได้อีกด้วย จึงสรุปได้ว่าสำหรับ Gypsy หรือว่า Dancer ที่มีลักษณะการบิวตัวที่ค่อนข้างยืดหยุ่นทั้งในเรื่องของการยืนรับ damage ได้เป็นอย่างดี หรือว่าจะเน้นไปที่เรื่องของการทำ damage ตามคลิปวิดีโอที่ผมแนะนำมานี้นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายในการเล่น เพราะนอกจากจะสามารถ support ทีมได้เป็นอย่างดีแล้ว เวลาที่จะต้องไปไหนมาไหนคนเดียวเนี่ยก็มี damage เพียงพอต่อการใช้งานครับ และนี่นะครับก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับ Gypsy หรือว่า Dancer สาย full sup กึ่ง damage ก็ลองบิวตามไปใช้งานกันดูนะครับ และก่อนจะจากกันไปครับ หากใครที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติม หรือว่าสงสัยในส่วนไหน ก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ